สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเปิดตลาดกล้วยไม้ครับคุณผู้ชมเมื่อวานมีของเข้ามาช่วงเย็นๆแล้วแหละก็เนาะก็เลยถ่ายวิดีโอให้ไม่ทัน ก็เลยมาถ่ายให้ดูเช้าๆวันนี้นะครับเนาะ มีอะไรสวยๆมาขายบ้างก็ลองแวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับ เห็นเบอร์โทรแล้วก็รีบตัดสินใจ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ช้าอาจจะหมดได้นะครับ ช้าอาจจะหมดได้ มีของกระจุกกระจิกสวยๆมากมายเลยลองแวะเข้ามาชมกันก่อนนะครับนะ เรามาโต๊ะแรกกันก่อนเลยคุณผู้ชมมาโต๊ะแรกกันก่อน อันนี้เป็น โฮย่าป่าดาวระดานะครับ ดาวระดา หลายท่านที่ชื่นชอบโฮย่าป่าเป็นพืชที่แบบว่าดอกสวยนะคุณผู้ชมนี่นานๆจะได้มาทีมีมาแบบมัดนะครับ มัดละ 150 บาท คุณผู้ชม วัสดุปลูกก็ปลูกใส่กาบมะพร้าวสับนะครับนะหรือจะใส่สแฟกนัมมอสก็ได้นะครับนะแล้วก็ใส่เพอร์ไลท์ก็ได้ให้หินโปร่งๆให้วัสดุโปร่งๆนะครับเนาะดีอุ้ยโทษโทษตกอันนี้เป็นแบบกอคุณผู้ชมแบบกอแบบกอมี2กอนะครับแบบมัดมี2มัด กอนี้250 บาทนะครับนะค่อนข้างสวยเลยคุณผู้ชมพุ่มมัน เป็นพุ่มเป็นใบแค่ใบก็สวยละอันนี้เป็นของป่าแล้วก็ดอกสวยด้วยนะครับนะแล้วก็มีกอนี้อีก1กอนะครับกอนี้จะ300 บาทคุณผู้ชมเป็นพุ่มใหญ่เลยนะครับนะทรงดีด้วยปลูกแบบว่าหลายๆก้านหลายๆช่อแบบนี้เวลามันออกดอกนะคุณผู้ชมดอกฟูมากเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบให้ชมนะครับ มารายการถัดไปคุณผู้ชมอันนี้เป็นเอื้องสายตาดำกอสวยมากคุณผู้ชม สายยาวมากนะครับนะใครสนใจเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปวิดีโอให้ดูว่าสายมันยาวขนาดไหนนะครับนะจับไปด้วยถ่ายไปด้วยมันก็จะดูแบบสั้นๆแต่ว่าเขียวสดนะคุณผู้ชมปลูกห้อยลงมาอันนี้เป็นเอื้องสายตาดำนะครับ แบบนี้อันนี้มีกอใหญ่สุดกอใหญ่สุด550 บาท แล้วก็มีแบบมัดคุณผู้ชม แบบมัดนี่180 บาทนะครับ แล้วก็มีกอรองลงมาอันนี้ก็งามคุณผู้ชมอันนี้แบบโอ้โหหน่อดกมากนะครับนะใบนี่ก็ริดออกได้เลยนะครับนะเอื้องสายตาดำก็นานๆก็จะได้มาขายทีนะครับเนาะพวกนี้ก็จะออกดอก ช่วงฤดูหนาวคุณผู้ชมกุมภามกราประมาณนี้มกรานะครับก็ดอกคล้ายๆกับแววมยุรา แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกอคุณผู้ชมอันนี้ก็โอ้โหอนาคตดีมากเป็นแพรเลยนะครับนะ นี่ต้นเยอะมากแล้วก็แบบว่ามีเฟิร์นติดตามเรื่องตามราวคุณผู้ชมสวยงามมาก350บาทครับ กอนี้นะ สวยมากคุณผู้ชมมีแบบว่ามีหลายหน่อ มีหลายแบบหลายสายนะครับอนาคตเขาก็จะยาวต่อไปเป็นเอื้องแซะติดขอนนะครับ เอื้องแซะก็อะไรหายากมากคุณผู้ชมหายากจริงๆไม่ค่อยมีมาขายเลยปีนี้นะครับอันนี้เป็นแบบติดขอนเลยไม่ต้องทำอะไรนะครับนะ250บาทเอาไปมัดแขวนได้เลยอันเล็กนะครับนะ อันเล็ก180บาท ต้องขอโทษบางทีพากไปแล้วก็พูดไปก็แบบว่างงแบบว่าลืมบอกราคาบ้างอะไรบ้างยังไงก็รบกวนโทรมาถามอีกทีบางทีก็อาจจะบอกไม่หมดอันนี้เป็นเอื้องหวายช่อม่วงนะครับ รายการถัดไปเป็นเอื้องสายช่อม่วงอันนี้เป็นแบบกอดอกช่อม่วงก็ค่อนข้างสวยนะคุณผู้ชมดอกค่อนข้างสวยแล้วก็บานทนด้วยนะครับนะกอนี้450บาทแล้วมีแบบกอใหญ่คุณผู้ชมกอใหญ่อันนี้ใหญ่มากแล้วก็หลายต้นด้วยปลูกใส่กระถาง8นิ้วนี่คือ8นิ้ว10นิ้วนี่คือเต็มเลยนะครับนะ ค่อนข้างสวยนะคุณผู้ชม กอนี้750บาทนะครับ รายการถัดไปคุณผู้ชมมีไม้กล่องนะครับไม้กล่องมี2กล่องวันนี้ได้มา2กล่องเป็นไม้เศษไม้ต้นเล็กๆไม้ต้นเดี่ยวอะไรอย่างนี้นะครับที่มันไม่สามารถมัดขายเป็นกำได้หรืออะไรได้มีกระเช้าสีดาหัวเล็กติดมาด้วยนะครับเนาะมีเอื้องเทียนหอมมีเอื้องสายมีกุหลาบนะครับมีเอื้องผึ้งนะครับกล่องละ250บาทรายการนี้มีรายการเดียวที่รวมค่าส่งแล้วนะครับนะไม่คิดค่าส่งส่วนต้นอื่นคิดค่าส่งตามปกตินะครับคุณผู้ชมคิดค่าส่งตามปกติ มารายการถัดไปเป็นเอื้องสายคำปอนหรือคำสายนะครับ อันนี้180บาท รายการถัดไปอันนี้เป็นเอื้องไม้กวาดคุณผู้ชม150บาท ไม้กวาดก็ดอกสีเหลืองๆเล็กๆนะคุณผู้ชมเป็นพืชป่าแล้งต้นเวลาปลูกตั้งขึ้นนะปลูกครับต้นตั้งขึ้นใครที่ชอบสะสมไม้แปลกไม้แบบว่ากระจุ๋มกระจิ๋งอะไรเงี้ยเหมาะเลยนะครับวิดีโอนี้ต่อไปเป็นสิงโตรวงทองคุณผู้ชมดูหัวสวยเวอร์นะครับหัวเป็นแบบ หัวแบบชมพู่มะเหมี่ยวเลยนะครับนะแดงก่ำเลยปลูกในแดดแล้วก็เป็นแพรด้วยแค่หัวมันก็ดูสวยแล้วนะคุณผู้ชมหัวมันก็ดูสวยมากแล้วนะครับนะอันนี้250บาทสิงโตรวงทองนะครับ ฟังไม่ทันรบกวนกดฟังหลายๆรอบนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นสิงโตกีบม้าหลวงคุณผู้ชมแพรสวยมาก หัวเยอะมากนะครับกีบม้าหลวงสิงโตกีบม้าหลวงนะครับอันนี้ก็250บาทเอื้องคำหลวงคุณผู้ชม250บาทเป็นกอสวยเวอร์ อนาคตดีดูคุณผู้ชมแน่นมากเป็นพุ่มดีเลยนะครับนะเอื้องคำหลวง250บาท มาเอื้องเงินคุณผู้ชมเอื้องเงินกอละ180มี2กอนะครับ มีอยู่2กอนะเอื้องเงินขาวปากแดงกระเช้าสีดานะครับกระเช้าสีดาหัวละ100คุณผู้ชม หลายคนเลี้ยงกระเช้าสีดาปีกผีเสื้อแล้วตายนะครับแนะนำให้ช่วงตั้งแต่เดือนมกรากุมภามีนาให้เขาแห้งนะคุณผู้ชมให้เหลือกาบใบสีน้ำตาลเท่านั้นพอ พอหน้าฝนตกแล้วเขาก็จะแตกกลับออกมาใหม่เขาจะไม่เหมือนหูช้างไทยที่ไม่ฟักตัวอันนั้นเขาจะเขียวทั้งปีนะครับนะลองเลี้ยงใหม่นะครับนะเอาอะไรต่อดีมาตรงนี้เป็น ตรียัมปวายคุณผู้ชมก็เป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งนะตรียัมปวายก็ไม่ค่อยได้เอามากอนี้ก็งาม ตรียัมประวายนะครับนะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพประกอบเป็นไม้แปลกไม้สะสมนะคุณผู้ชมไม้แปลกไม้สะสมแบบว่า น่าสะสมเหมือนกันนะครับนะกอที่2อันนี้ก็งามคุณผู้ชม กอแรก250นะครับกอที่2สายยาวๆเมื่อกี้นี้350อันนี้สวยเวอร์คุณผู้ชม600บาทแน่นมาก งามแค่ใบมันก็ดูแบบโอ้โห นะครับอันนี้เป็นกอใหญ่แบบแน่นๆแบบนี้เลยนะเอาไปปลูกใส่กระถางตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับเอาไปปลูกใส่ตั้งกระถางแบบนี้ก็งามนะครับนะแค่ใบมันก็สวยแล้วห้อยลงมาเป็นแบบเฟิร์นเป็นแบบเดฟแต่คือกล้วยไม้ตรียมปวายนะครับยอยักษ์ไม่หันอากาศ ปอปาปวายนะครับวายวอแหวนสลายยอยักษ์อันนี้เอื้องสายสามสีนะครับ สายสามสี <coughs> อนาคตดีมากคุณผู้ชมหน่อดกมากแล้วก็เป็นพุ่มแบบต้นเยอะไปหมดเลยนะครับนะอันนี้180บาท กอที่2นะครับ150บาท อันนี้เป็นผาเวียงนะครับ ผาเวียงป่าแล้งคุณผู้ชมอันนี้เป็นผาเวียงป่าแล้งเป็นแพรด้วยนะค่อนข้างงาม ค่อนข้างงาม180บาทเอื้องผาเวียงเวลาออกดอกเขาจะทิ้งใบทั้งหมดคุณผู้ชมนี่เป็นแพรไปมัดติดกับ ขอนไม้กิ่งไม้ได้เลยเป็นพืชป่าแล้งนะครับนะเป็นพืชป่าแล้ง ติดเฟิร์นมาด้วยนี่นะครับนะเขาจะทิ้งใบคุณผู้ชมเวลาเขาออกดอกนะเขาจะทิ้งใบไม่ต้องกลัวพวกนี้กล้วยไม้ป่าแล้งส่วนมากเขาจะทิ้งใบหมดแล้วก็ออกดอกนะครับอันนี้เป็น เสือแพ้วคุณผู้ชมไม่ใช่เสือโคร่งอันนี้เป็นเสือแพ้ว ดอกก็จะเล็กกว่าเสือโคร่งนิดนึงนะครับนะ เสือโคร่ง250นะครับเอ้ยโทษทีคุณผู้ชมเสือแพ้ว250บาทเอื้องเงินมัดมี1มัด150บาท อันนี้เป็นเอื้องแพนใบมีด100บาทนะครับ เอื้องเทียนเอ้ยเอื้องลำต่อนะครับเอื้องลำต่อ180บาทลำต่อแบบติดขอนนะคุณผู้ชม แล้วก็มีดาหลาป่าคุณผู้ชม ดอกแดงเวอร์สวยเวอร์นะครับนะ ใครที่ชอบจัดสวนอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเอาไปปลูกไปบ่มตาม พื้นที่ที่เป็นสีเขียวนะคุณผู้ชมสวยง่ายสวยมากนะครับนะดาหลาชุดละ100นะครับ วันนี้มีของกระจุงกระจิงเอื้องแซะคุณผู้ชมเอื้องแซะแบบมัดมีมา3มัดนะครับมัดละ80บาท แล้วก็มีอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็น ช้างงาเดียวคุณผู้ชมช้างงาเดียว คนเก็บบอกว่าเป็นดอกออกสีเหลืองนะครับเหลืองอมส้มนะคุณผู้ชมอันนี้จริงก็ไม่เปล่าก็ไม่รู้นะเขาบอกว่าเป็นสีนั้นแต่ว่ามันเป็นคนละป่าที่เคยเอามาขายก่อนๆ250บาทนะครับ แล้วมารายการถัดไปมีอะไรบ้างอันนี้เป็นไก่แดงคุณผู้ชมไก่แดงดอกสวยนะดอกใหญ่เป็น feel แบบเหมือนพวงแสดแต่ว่าดอกสีแดงสดโอ้โหคุณผู้ชมช่วงนี้ออกดอกในป่านี่คือแบบงามมากผมนี่ไปเดินป่านี่อยากจะสอยมาจริงๆเลย <laughs> อันนี้เอิงเป็นเอื้องนิ่มกระเพาะปลานะครับ ไก่แดงเมื่อกี้200นะครับแล้วก็นี่เอื้องนิ่มกระเพาะปลา120 150บาทแล้วก็อันนี้เป็นข้าวเหนียวลิงนะครับ150บาทเหมือนกันเป็นแบบแพร หัวมันจะเป็นกระจุกดอกออกเป็นสีขาวก็สวยอยู่นะต่อไปเอื้องใบหมากคุณผู้ชม เอื้องใบหมากมีมา2แพรนะครับแพรนี้180บาท สวย เอื้องใบหมากแล้วก็มีเอื้องลำต่อแบบเป็นกออันนี้150บาทนะครับ เป็นแบบกออันนี้ก็เอาไปปลูกติดขอนเอานะครับนะต่อไปเป็นเอื้องเทียนนมหนูอันนี้สวยมากอันนี้หายากมากคุณผู้ชม150บาท ดอกมันจะออกเป็นแบบสีส้มๆนะครับนะแต่อันนี้ไม่ทราบชื่อคุณผู้ชมเป็นสิงโตอีกชนิดหนึ่งนะครับนะคล้ายๆกับ สยามแต่ว่าไม่ใช่นะคุณผู้ชมนะอันนี้มันจะหัวเล็กกว่าไม่ใช่สิงโตสยามต่อไปเอื้องเทียนขาวป่าเอื้องเทียนขาวอันนี้คุณผู้ชมเอื้องเทียนขาวปากลาย เป็นแพรสวยมากคุณผู้ชมอันนี้แบบต้นแบบว่ากระจุกแน่นไปหมดเลยนะครับนะ250บาทแล้วก็อันนี้เป็นไก่แดงป่าติดกับอันนี้ต้นอะไรไม่ทราบคุณผู้ชมมีดอกด้วยนะเป็นพืชแบบอิงอาศัยเหมือนกันน่าจะเป็นแบบตระกูลโฮย่าแหละนะครับนะ แต่ว่ามีดอกด้วยเขาก็จะเลื้อยลงมานะครับนะแล้วก็เอื้องใบหมากกอสุดท้าย180บาทคุณผู้ชม วันนี้มีของอะไรไม่รู้กระจุกกระจิกมากมายเลยอะไรยังไงก็ ติดต่อเข้ามานะครับเนาะดูวิดีโอหลายๆรอบแล้วก็จดชื่อจดราคาไว้นะครับจดเบอร์โทรไว้นะครับมีทั้งไม้กล่องสายสามสีเอื้องแซะช่อม่วงนะครับเอื้องเทียนต่างๆเตรียมประวายนะครับเนาะแล้วก็มีอะไรไก่ดงไก่แดงกระเช้าสีดาวิดีโอนี้ลาไปก่อนสนใจอะไรก็ติดต่อเข้ามานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ